คฤหาสน์ สปป.ลาว ธันวา สุริยจักร ยอมเช่าห้องอยู่ไทย เปิดบ้านของธันวา สุริยจักรกับธุรกิจในครอบครัว และสนามฟุตบอลให้เช่าที่สปป.ลาว เรียกได้ว่ากำลังเป็นพระเอกสุดฮอตของช่องหลากสีเลยค่ะสำหรับธันวา สุริยจักร หนุ่มสัญชาติลาวไทยเวียดนามจีนฝรั่งเศส หวานใจของนางเอกมากความสามารถ กรีน อัษฎาพร สิริวัฒนกุลนั่นเองค่ะหนุ่มธันวานั้นเข้าสู่วงการบันเทิงไทยจากการชักจูงของนักปั้น และผู้จัดการดารามือทอง เอ ศุภชัยศรีวิจิตร และหลังจากนั้นเขาก็เริ่มต้นการเป็นพระเอกอย่างเต็มตัว ล่าสุดธันวา สุริยจักรได้มีโอกาสพาไปเปิดบ้านที่ปากเซ สปป.ลาว โดยเป็นบ้านที่เจ้าตัวนั้นอาศัยอยู่มาตั้งแต่เล็กๆ ซึ่งปัจจุบันในครอบครัวของหนุ่มธันวานั้นก็ได้มีกิจการด้วย ก็คือเปิดให้เช่าสนามฟุตบอล และมีร้านอาหารคาเฟ่เปิดให้บริการรวมอยู่ด้วย ต้องบอกเลยว่ากิจการนี้เป็นสิ่งที่คุณพ่อและหนุ่มธันวารักมากเลยทีเดียวค่ะ และเป็นที่หลายๆคนรู้คือนางเอกสาวแฟนธันวานั้นมีภาระถึง 30 ล้าน โดยมดดำคชาภาพิธีกรยังชื่นชม มีแฟนมาช่วยกันปลดภาระ แต่ไม่มีโอกาสไปใช้ตังค์ฟุ่มเฟือย กรีนยอมรับว่าใช่ ไม่คิดว่าจะเจอเรื่องแบบนี้ แต่คิดว่าวันหนึ่งก็อาจเป็นของเราก็ได้ แค่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เท่านั้นเอง ซึ่งกรีนคบกับธันวามา 7-8 ปีแล้ว สิ่งที่พิสูจน์เขาไม่ทิ้งเราตอนเราลำบาก กรีนยอมรับว่าใช่ เขาอยู่ด้วยทุกสถานการณ์ เขาทำให้กรีนอยู่ในลู่ทางที่ดีขึ้น แม้กรีนจะเจอปัญหาคือตัวเขา วิธีคิดของเขา เรื่องการตัง สิ่งที่พ่อแม่สอนเขามาทำให้เราไม่เป๋ แล้วเขาก็เป็นตัวอย่างให้กรีน คิดดู เขาเป็นดาราเป็นพระเอกแต่เขายังอยู่ห้องคอนโดเล็กๆแค่ 26 ตารางเมตร เขาไม่แคร์เรื่องนั้น เขาบอกว่าอยู่คอนโดเล็กๆ เขาไม่ต้องเสียค่าเช่าเยอะ เขาเป็นคนต่างชาติ เขาต้องต่อวีซ่าตลอด เขาต้องเก็บตังค์มาทำแบบนี้ เขามีเป้าหมายเหมือนกรีน เราอยากรวยมีคุณภาพชีวิตที่ดี เราเลือกที่จะอดเปรี้ยวไว้กินหวานด้วยกันทั้งคู่ เอาตังไปต่อตังยอมลำบากไปก่อน